มาครับ สวัสดีชาวแวดวงฟุตบอลทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ก็เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้นะฮะแม้ว่าจะบอกว่ามันถูกตัดสินไปแล้วนะครับสำหรับแชมป์ในซีซั่นนี้นะแต่ถ้าใครมามองกันที่ความเดือดในการลุ้นพื้นที่ UCL นะครับต้องบอกว่าโอ้โห
เดือดเดือด
ใช่นะฮะคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงก่อนเกมบิ๊กแมตช์นะครับเชลซีต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแชมป์พรีเมียร์ลีกนะฮะลิเวอร์พูลนะครับก็ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้นะครับก็ขอฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราไว้สักหน่อยนะครับใครที่กำลังมองหาแอร์ที่ทั้งทนและคุ้มนะฮะขอฝาก แอร์แคเรียร์ New Gen ไว้ด้วยนะครับรวมไปถึง 5.5 เดือนนี้นะครับเขามีแคมเปญลดพิเศษนะฮะ D-Day ผมจะทิ้งรายละเอียดต่างๆไว้ที่ด้านล่าง description ให้นะครับใครที่กำลังจะหาแอร์ติดในช่วงโอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้ร้อนสุดๆใช่นะครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆได้ที่ด้านล่างเลยนะครับเรามาพูดถึงสถานการณ์ทั้ง2ทีมกันก่อนละกันนะครับเอาเจ้าบ้านก่อนนะฮะเชลซีเนี่ยตอนนี้เนี่ยพวกเขาอยู่อันดับที่5ของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับแน่นอนว่าถ้าจะพูดถึงทีมที่กำลังลุ้นพื้นที่ยุโรปนะครับหลักๆจะมีนิวคาสเซิลแมนซิตี้เชลซีฟอเรสต์แล้วก็แอสตันวิลล่านะครับแต้มเนี่ยต้องใช้คำว่าบวกลบกันเนี่ยนัดต่อนัดเลยนะ
ร้อนละอุ ใช่ข้ามสะดุดเลยตรงบริเวณนั้น
ใช่แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็คือ Nottingham Forest นะครับเพิ่งพลาดท่านะฮะใช่เปิดบ้านแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดไป2ลูกนั่นเท่ากับว่าแทนที่พวกเขาจะมีโอกาสขึ้นไปอยู่อันดับ3เนี่ยพวกเขาอยู่ที่อันดับ6นะครับนั่นเสียหายมากๆเลยนะสำหรับทางด้านของ
พลาด
Nottingham Forest นะคราวนี้เนี่ยก็5ทีมที่เราพูดมาถึงนะครับ Newcastle City Chelsea Forest Villa เนี่ยแข่งเท่ากันหมด34นัดแต่ว่าแต้มเนี่ยห่างกันแบบนัดนึงอ่ะ3 แต้มบวกลบอ่ะเกมนี้เนี่ยก็เลยเป็นเกมที่มีความหมายมากๆสำหรับเชลซีนะเพราะว่าโควต้ายุโรปเนี่ยเอา5ทีมตอนนี้นะครับสำหรับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเชลซีเนี่ยอยู่อันดับที่5พอดีมีแต้มเท่ากับฟอเรสต์แล้วก็แต้มนำแอสตันวิลล่า3แต้มซึ่งถ้าหากว่านัดนี้เชลซีได้เพียงแค่แต้มเดียวหรือไม่ได้แต้มเนี่ยก็จะ
แต้มสองแต้มอ่ะ เสียหาย
นะครับส่วนฝั่งผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยอันเนี้ยเราต้องมาดูว่า
ชิวๆลอยตัวแล้ว
คือผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลจะมาแบบไหนคือแน่นอนแหละเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับลิเวอร์พูลได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วรวมไปถึงในรายการอื่นๆพวกเขาก็ไม่ได้มีลุ้นแล้วเพราะว่าตกรอบหมดแล้วนะครับก็เลยทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลแทบจะแบบเหมือนคือแฟนบอลก็โอเคแล้วไม่ว่าสถานการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องมารอดูแล้วกันว่าหลักๆคงดูความกระหายของนักเตะแหละแล้วก็ดูถึงว่าอาร์เน่ สล็อตจะมีการทดสอบหมุนเวียนตัวสำรองอะไรบ้างหรือเปล่าอันเนี้ยคาดเดายากจริงๆนะฮะมาอัปเดตสถานการณ์นักเตะของทั้ง2ทีมกันซะหน่อยนะครับฝั่งเชลซีนะครับพวกเขาจะไม่มีเวสลีย์โฟฟาน่านะครับแล้วก็หลักๆนะจะไม่มีทางด้านของมิคาโลมูดิตที่แบนยาวมาอยู่แล้วนะครับส่วนเช็คฟิตเนี่ยมาโลกุสโตนะครับคริสโตเฟอร์เอ็นกุนคูแล้วก็ทางด้านของโรเบิร์ตซานเชสนะฮะฝั่งของลิเวอร์พูลไม่มีโจโกเมสนะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บแล้วก็ต้องรอเช็คฟิตทางด้านของคอนอร์แบดลีย์นะครับว่าจะฟิตขนาดไหนนะฮะอันนี้ก็ต้องพูดไว้ก่อนเลยนะว่าเราอัดก่อนที่จะมีบทสัมภาษณ์ของทั้ง2กุนซือออกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมในทีหลังนะฮะมาคาดการณ์11ตัวจริงกันซะหน่อยนะครับเชลซีเนี่ยมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นจอร์แกนเซ่นนะครับแนวรับมีมาร์คคูคูเรยาโควิลนะครับชาโลบาแล้วก็มอยเซสไคเซโดนะครับคู่กลางเป็นเอนโซฟ r ร์นันเดสกับทางด้านของลาเวียนะฮะแนวรุกมีเนโต้พาเมอร์มาดูเอเก้แล้วก็หน้าเป้านะครับนิโคลัสแจ็กสันนะฮะ
ฝั่งผู้เยือนอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของอลิสันเบเกอร์นะสี่แนวรับเนี่ยทางด้านของเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโกนาเต้ฟานไดและก็ทอตคาซิมิการ์ดสองแดนกลางเนี่ยเป็นทางด้านของกาเฟนแบกจับคู่กับแม็กอลิสเตอร์นะส่วน3ตัวรุกโมเมดซาร่าเคอร์ติสโจนหลุยส์ดีอาร์ตส่วนหน้าเป้าเนี่ยเป็นทางด้านของเลียโกโจต้านะ
ก็เท่าที่ดูเนี่ยก็ถือว่ายังใช้เป็นชุดหลักอยู่นะครับสำหรับใช่อาจจะไม่มีโดมินิกโซวอสไลรวมไปถึงร็อบโบนะครับก็คาดเดายากอันนี้คือในความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเรานะว่าอาร์เนอร์สล็อตจะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนใครบ้างหรือเปล่าเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยผมคิดว่าในความคิดเห็นของผมนะถ้าเทนจะได้เล่นไปจนจบซีซั่นนี้เนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกัน
ชุดเต็ม
<laughs> เพราะว่าคอนอร์แบดลี่เองไม่รู้ว่าจะได้รับโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะครับรวมไปถึงดาวินนูนเยสกับอนาคตที่ดูเหมือนจะไปต่อกับลิเวอร์พูลไม่ได้เนี่ยจะได้รับโอกาสลงเล่นไหมทางด้านของอาร์เน่เนี่ยจะไปใช้คนอื่นแทนหรือเปล่ารวมไปถึงจะมีการทดลองแผนใหม่ๆอะไรไหมเนี่ยผมว่ามันเป็นเกมที่ดีมากๆสำหรับการทดลองของลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่า1เชลซีเนี่ยมาด้วยความเข้มข้นแน่นอนเพราะพวกเขาต้องการ3แต้ม
อืม น่าดู ต้อง3แต้ม
ใช่ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าหากว่าจะทดลองผู้เล่นหรือจะทดลองแผนเนี่ยเกมนี้เนี่ยมันเข้มข้นกว่าเกมแมตช์กระชับมิตร pre-season แน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าจะลองอะไรช่วงตรงเนี้ยถือว่าเป็น bonus track ได้เลยนะสำหรับลิเวอร์พูลเนี่ย
ใช่
คราวนี้เรามาดูสถิติในการเจอกันสักหน่อยนะครับ6นัดหลังสุดเนี่ยเป็นฝั่งลิเวอร์พูลที่ทำได้ดีกว่าชัดเจนนะครับด้วยการเอาชนะไป3เกมแล้วก็เสมอกันอีก3เกมนะเท่ากับว่าย้อนกลับไป6นัดหลังสุดเนี่ยเชลซีนะครับไม่สามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้เลยนะครับก็อยู่ในช่วงยุคที่แบบเปลี่ยนมาเป็นใครก็ไม่ดีอะสำหรับ
อืม
เชลซีนะครับก็มารอดูแล้วกันซีซั่นนี้เนี่ยเจอกันไปแล้วที่แอนฟิลด์นะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์2-1นะฮะส่วนฟอร์มการเล่นนะครับเชลซีเนี่ยก็6นัดหลังสุดพวกเขาชนะได้ถึง4เกมนะครับเสมอ1แล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับเกมที่แพ้เนี่ยเป็นเกมที่พวกเขาแพ้ในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเจอทีมเลเกตเลวอร์ซาวา
อ่านยาก
นั่นแหละแต่ว่าด้วยการที่เลกแรกพวกเขาเก็บผลสกอร์มาได้ดี0-3เนี่ยแต่ว่าเพื่อนผมที่เป็นแฟนเชลซีได้ดูในเลก2ที่เชลซีเปิดบ้านแพ้เนี่ยมันบอกว่าเล่นไม่ดีอ่ะคือต่อให้แบบว่าจะไม่เข้มข้นเท่ากับนัดแรกก็ตามอ่ะมันก็ควรจะทำได้ดีกว่านี้นะครับแต่3นัดล่าสุดของเชลซีนี่คือเก็บชัยชนะรวดนะครับก็ล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งเอาชนะเยอร์การ์เด้นในเลกแรกก่อนนะครับสำหรับศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกนะฮะเชลซีก็กุมความได้เปรียบไปโหเต็มๆแล้วอ่ะ
ประมาณนึงเลยอ่ะ
เพราะว่าสกอร์นี่ก็ยิงมาได้ถึง4ลูกนะครับคราวนี้เนี่ยลิเวอร์พูลพวกเขาพักมาเต็มๆแล้วก็6นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยชนะ4แพ้2นะครับเอาจริงๆณตอนนี้เนี่ยมันก็คง ไม่มีความหมายเท่าไหร่แล้วนะครับกับสถิติก่อนหน้านี้เพราะว่ามันจบไปแล้วนะสำหรับลิเวอร์พูลแต่ว่า3นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาก็เก็บชัยชนะรวดเหมือนกันรวมไปถึงนัดที่พวกเขาคว้าแชมป์เนี่ยก็เปิดบ้านถล่มทลายฮอสเปอร์ไปด้วยสกอร์5-1นะครับคือเอาจริงๆไหมถ้าลิเวอร์พูลต้องลุ้นกันจนถึงโค้งสุดท้ายเนี่ยนี่คือช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลเจองานเยอะมากๆเลยนะเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเพิ่งเจอสเปอร์มาใช่ไหมเกมนี้เจอเชลซีแล้วเดี๋ยวเกมต่อไปเนี่ยจะต้องเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยคือโชคดีมากๆที่จบก่อนนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะก็เกมนี้อ่ะคิดว่าไงเกมโดยรวม
เจอนอนอีก คือเกมโดยรวมเนี่ยผมว่ายังไงเชลซีอ่ะต้องใส่เต็มจัดหนักเท่าที่มีเลยแต่คือเราก็ไม่รู้อย่างที่ปูนพูดเลยว่าทางด้านฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยเขาจะมาแบบไหนจะมาแบบเล่นแบบเหมือนเดิมเลยเล่นแบบมีความเข้มข้นเท่าเดิมหรือจะมีการพัก rotation นักเตะเอาแบบสำรองเอาเด็กลงมาทดสอบฝีมือกันบ้างต้องรอดูว่าเป็นยังไงถ้าอาร์เน่จัดเต็มอ่ะผมว่าอาจจะเป็นงานยากสำหรับเชลซีแต่ถ้าอาร์เน่ค่อนข้างจะผ่อนเกมลงอ่ะแบบไม่เล่นจริงจังมากอ่ะคิดว่าทางเชลซีก็พอมีโอกาสอยู่ซึ่งส่วนตัวคิดว่าเกมนี้คงจะตึงๆทั้งคู่แล้วก็ฝั่งลิเวอร์พูลเองอ่ะคงไม่ได้มาเล่นแบบกดดันมากคงมาเล่นแบบว่าตามเกมไปก่อน
ใช่
ต้องรอดูว่าใครจะจบคมกว่ากันซึ่งส่วนตัวเกมนี้มองว่าอาจจะเป็นโอกาสออกหน้าเสมอเยอะมากเสมอกันไปสัก 1-1 ไป
ส่วนผมเนี่ยผมมองต่างผมว่าเชลซีมีสิทธิ์ชนะอันนี้เดานะเพราะว่า
อืม
1อ่ะลิเวอร์พูลอ่ะไม่มีแมตช์ที่จะต้องเตะแบบลุ้นแชมป์อีกแล้วในซีซั่นนี้นะครับมันคลับคล้ายคลับคลาว่าผมเนี่ยมีความคิดว่าถ้าหากว่ามันยังมีแมตช์ที่ต้องไปลุ้นเตะชิงแชมป์ต่อยังเหลือถ้วยให้เตะเนี่ยไอการรักษาระดับความเข้มข้นเนี่ยมันจะยังคงดำเนินต่อไป มันจะเหมือนตอนแมนซิตี้อ่ะที่ ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็ต้องไปเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน FA คัพแล้วเหมือนจะมีอาการเมาค้างกันนักเตะมันเหมือนแบบ
ฉลองเยอะไปหน่อย
ใช่คือมันไม่ได้เมาค้างหรอกแต่เหมือนแบบพอมันเหมือนแบบดีใจสุดขีดไปแล้วอ่ะมันรักษาโมเมนตัมหรือรักษาความเข้มข้นต่อเนื่องตรงนั้นไม่ได้เนี่ยมันก็จะมีอาการแผ่วลงอย่างชัดเจนนะครับแต่นี่ลิเวอร์พูลไม่มีแมตช์ต่อแล้วเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าความเข้มข้นเนี่ยคาดเดาเองนะมันคงจะน้อยลงไปถ้าเทียบกับความกระหายในการที่จะต้องเก็บชัยชนะให้ได้ในนัดนี้
ยังไงเชลซีก็เหนือกว่า
ใช่นะครับเพราะโอเคแต้มเดียวสำหรับเชลซีเนี่ยอาจจะสำคัญนะครับในการลุ้นอันดับเพราะว่าบวกแต้มหนึ่งหรือบวก3แต้มเนี่ยบวกไว้ก่อนดีเสมอแต่มันจะเพียงพอหรือเปล่าเพราะว่าพวกเขาเองเนี่ยใช้คำว่าเบียดเสียดอ่ะเบียดเสียดมากๆอ่ะเพราะว่าถ้าหากพวกเขาเก็บ3แต้มได้เนี่ยก็ต้องไปลุ้นระหว่างนิวคาสเซิลกับแมนซิตี้ว่าจะเก็บแต้มได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้เนี่ยพวกเขาก็มีโอกาสที่จะแซงขึ้นไปอยู่อันดับที่3ได้เลยนะถ้าหากว่ายิงลิเวอร์พูลได้เกินที่นิวคาสเซิลทำได้เพราะว่าผลประตูต่างกันเนี่ยก็ค่อนข้างใกล้เคียงนิวคาสเซิลเนี่ยมีผลต่างประตูอยู่ที่21ลูกนะครับซิตี้23เชลซี19เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังคงไล่
อืม หอมปาด
มันยังคงไล่กันทันนะเพราะฉะนั้นผมมองว่าเชลซีอาจจะเฉือนชนะแล้วก็ต้องการโมเมนตัมคือทุกอย่างเนี่ยเชลซีมันยังคงต้องรักษาความเข้มข้นอย่างต่อเนื่องคอนเฟอเรนซ์ลีกนัดต่อไปเนี่ยด้วยการที่ว่าเอาชนะมาได้สกอร์เยอะพอสมควรเนี่ยอาจจะพักนักเตะก็เป็นได้ แต่ว่าไม่รู้จะไปซ้ำรอยเหมือนในรอบก่อนหรือเปล่านะครับสำหรับเชลซีก็คงต้องใส่เต็มชุดนี้แหละเพราะต่อให้เชลซีไปคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกอ่ะก็ได้ไปแค่ยูโรป้า
อืม ผมว่าไงเขาเล็งยูฟ่าไว้อยู่แล้วล่ะ
ต้องเล็งยูฟ่าอยู่แล้วแหละคงไม่เล็งยูโรป้าแน่นอนนะครับก็คิดว่าเชลซีอาจจะต้องกระหายแล้วก็มีความเข้มข้นมากกว่าในการคว้า3แต้มในเกมนี้นะฮะก็หากพวกเราผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและแฟนๆทั้ง2ทีมนะครับคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็อันนี้ถามแฟนลิเวอร์พูลเพิ่มแล้วกันอยากจะให้อาร์เน่
อืม
สล็อตเนี่ยทำยังไงกับช่วงเวลาที่เหลืออยู่จำนวนนัดที่เหลืออยู่อ่ะหนึ่งก็คือทดลองผู้เล่นหรือดันเยาวชนขึ้นมาเพื่อที่ได้รับประสบการณ์ความเข้มข้นระดับพรีเมียร์ลีก2ทดลองแผนใหม่ๆบ้างรอดูว่าสล็อตเนี่ยจะมีแผนอื่นๆที่อยากจะให้ทดลองบ้างหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับและเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ